สิบบาท สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับ ต้นบอนไซปาล์มหางกระรอกนะครับ ต้นนี้ผมดัดไว้ทำไว้เป็นทรง ไม้ตกกระถางนะครับ ก็ดัดไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าทรงตอนนี้ยัง ไม่เชิดขึ้น เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ พอดีไปตลาดมานะครับ ไปเจอจานมา เขาขายถูกมากนะครับ เป็นถ้วย ถ้วยชามแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะเอามาใส่ คู่กับ ต้นนี้ จะเอาจานใบนี้มาใส่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เชื่อไหมครับ อันนี้ซื้อมาแค่สิบบาท ถูกมากๆ ผมว่ามันถูกมากเลยครับ ก็เดี๋ยวจะเจาะรูที่ตูดมันนะครับ เพื่อให้น้ำเขาระบายได้ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ สิบบาท ฮือฮือฮือสรุป ไปไม่รอดครับ แตกครับ แต่ไหนๆเราก็คิดว่าจะทำ เป็นทรงเตี้ยแล้ว เราก็ต้องเอาอย่างอื่นมาแทนนะครับ เดี๋ยวผมใช้ ตะกร้าขนมจีนแทนไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันไหนที่เขาได้ทรงสวยๆแล้วค่อยมาเปลี่ยนกระถางให้สวยอีกทีแล้วกันครับ ไหนๆก็ตั้งใจแล้ว จะทำให้เตี้ยก็ใช้แบบนี้แล้วกัน เตี้ยลงได้อีกนิดหน่อย จุดประสงค์ก็คือจะให้เขาเตี้ยแล้วให้รากแผ่อยู่ ในส่วนที่เป็นส่วนกว้างของกระถางนะครับ นี่ผมผูกไว้ เพื่อให้ทรงเขา โน้มลง ผมเอาลวดดัดไว้นะครับ ลวดนี้ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ก็เสร็จแล้วครับ ปาล์มหางกระรอกทรงตกกระถางนะครับ แต่ตอนนี้เรียกว่าทรงตกตะกร้าขนมจีนไปก่อนนะครับ